สวัสดีค่ะ คุณครูนาโอมินะคะ และวันนี้เรามาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์ หัวข้อวันนี้ที่เราจะเรียนนะคะ คือการบวกเลข2หลักค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะโดยวันนี้นะคะ คุณครูนาโอมิก็จะใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ในการทำตัวอย่างให้เด็กๆดูค่ะ เรามาดูเลขกันเลยนะคะ82บวก6เลขอะไรบวกกับเลขอะไรคะเด็กๆ82บวก6ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าเลข2หลักมันจะต้องมีหลักหน่วยและหลักสิบหลักหน่วยจะอยู่ข้างหลังนะคะ และหลักสิบจะอยู่ข้างหน้า เรามาดูที่อุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ หลักหน่วยคือกรอบสีฟ้านะคะ หลักหน่วย และหลักสิบคือกรอบสีแดง นะคะ เรามาดูข้อที่1เลยนะ82บวก6ดูที่หลักหน่วยก่อนนะคะเด็กๆหลักหน่วยคือ2บวก6เรามาดูตรงนี้ค่ะหลักหน่วยนะ2บวก6นะคะคุณนาโอมิก็จะเอา2มาก่อน ได้2แล้ว บวกกับอีก6เราก็จะต้องเอาลูกปัดอีก6 1 2 3 4 5 6ได้ครบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมานับนะคะว่า2บวก6ได้เท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 2บวก6เท่ากับ8แบบนี้ค่ะ พอเราได้หลักหน่วยแล้ว เราค่อยไปทำหลักสิบนะคะ หลักสิบในข้อนี้คือ8บวก เอ๊ะมีเลขหรือเปล่าไม่มีเลขเลยดังนั้นหลักสิบเราจะเอาลูกปัดมาแค่8นะคะ หลักสิบค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ดังนั้นหลักสิบ8บวก ไม่มีอะไรเลยดังนั้นดึง8ลงมาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ดังนั้นในข้อนี้ 82 บวก 6 เท่ากับ 88 ค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาดูกันที่ข้อนี้เลยค่ะ ข้อนี้นะคะ 30 บวก 5 30 บวก 5 คุณครูบอกว่าอะไรนะ เราจะต้องทำที่หลักอะไรก่อนนะคะ หลักหน่วยหรือหลักสิบคะ เราจะต้องไปทำที่หลักหน่วยก่อนนะคะ ถ้าเจอเลข2หลักแบบนี้ เรามาดูที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคือ0บวก5 0บวก5 0มีค่าไหมคะ0ไม่มีค่าเลย ดังนั้นในหลักหน่วยคุณครูยังไม่ใส่อะไรนะคะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ0บวก5คุณครูก็จะเอาลูกปัดไป5นะคะ2 3 4 5ดังนั้นหลักหน่วย0บวก5เท่ากับ5นะคะ เมื่อเราทำหลักหน่วยเสร็จแล้ว เราถึงจะไปทำหลักสิบค่ะ หลักสิบในข้อนี้คือเลขอะไรคะ เลข3 3บวก เอ๊ะ มีเลขหรือเปล่า ไม่มีนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นแค่เลข3ในหลัก10นะคะ เรามาดูที่หลัก10คุณครูก็จะหยิบมาแค่3 2 3แบบนี้ค่ะ ดังนั้น3บวกไม่มีอะไรเลย เราก็จะดึงเลข3ลงมาเลยนะคะดังนั้นในข้อนี้30บวก5เท่ากับ35ค่ะ ข้อต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะ เลขอะไรบวกกับเลขอะไรเอ่ย เลข20บวก9 20บวก9เรามาดูที่หลักอะไรนะคะ หลักหน่วยก่อนข้างหลังนะ0บวก9ได้เท่าไหร่นะ คุณครูบอกว่า0มีค่าไหมคะ0ไม่มีค่าเลย ดังนั้นในหลักหน่วยคุณครูยังไม่ใส่อะไรนะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ0บวก9 9มีค่า ดังนั้นคุณนาโอมิจะใส่หลักหน่วยไป9นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0บวก9เท่ากับ9ค่ะ หลักหน่วยเสร็จแล้วเรามาทำที่หลักอะไรนะคะ หลัก10หลัก10คือ2บวก ไม่มีอีกแล้วค่ะ ดังนั้นหลัก10มีแค่2คุณครูก็จะเอาลูกปัดมาแค่2นะคะ แบบนี้ ดังนั้น2บวก ไม่มีอะไรก็เอาเลข2ดึงลงมาใส่ได้เลยค่ะ ดังนั้นในข้อนี้20บวก9เท่ากับ29ค่ะเมื่อเด็กๆเข้าใจเกี่ยวกับการบวกเลข2หลักแล้วให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้านี้เลยค่ะและนำอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมให้นะคะเอาขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อที่เด็กๆจะสามารถทำกิจกรรมนี้ได้ค่ะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะให้เด็กๆดูนะคะว่า ช่องนี้ช่องสี เขียว ช่องสีเขียวคือตัวตั้งคุณครูจะมีเลขแบบนี้ให้นะคะเด็กๆจะต้องหมุนและให้เด็กๆสังเกตที่ลูกศรข้างบน สีเขียวคือตัวตั้ง สีชมพูคือตัวบวก ดูลูกศรนะคะ ค่ะและเดี๋ยวเรามาทำกันข้อที่1ข้อนี้นะ ข้อนี้คุณครูให้ตัวตั้งมาอยู่แล้วคือ20ดังนั้นตัวบวกสีชมพูเห็นไหมคะยังไม่มีตัวเลขดังนั้นเด็กๆไปดูสีชมพูคือช่องนี้นะคะเด็กๆจะต้องหมุนค่ะและสังเกตที่ลูกศรข้างบนนะว่าจะได้เลขอะไร เรามาดูกันค่ะคุณครูจะได้เลขอะไรนะ โอ้คุณครูได้เลข7นะคะ คุณครูก็จะเขียนเลข7ไปในช่องสีชมพูอย่างนี้นะคะ ค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วเท่ากับว่าคุณครูจะได้เลขอะไรบวกกับเลขอะไรนะ ได้เลข20บวก7ใช่ไหมคะคุณครูบอกว่าให้ทำหลักอะไรก่อนนะหลักหน่วย ดังนั้นหลักหน่วยในข้อนี้คือ0บวก7หลักหน่วย0ไม่มีค่าคุณครูยังไม่ใส่คุณครูก็จะเอาแค่เลข7ในหลักหน่วย1 2 3 4 5 6 7 7 0บวก7เท่ากับ7นะคะ เด็กๆก็ใส่ไปตรงนี้เลย ต่อไปหลักหน่วยเสร็จแล้วเรามาดูที่หลักสิบใช่ไหมคะ หลักสิบคือเลข 2 บวกกับอะไรนะ ไม่มีตัวเลขข้างล่างเลย ดังนั้นมีแค่เลข 2 เราจะต้องอะไรนะคะ ตอบได้ไหมเอ่ย ถ้าไม่ได้เราก็มาดูตรงนี้ค่ะ หลักสิบใช่ไหมคะ ก็มีแค่เลข 2 ก็เอามาแค่ 2 2 บวกไม่มีอะไรเลยดึงเลข 2 ลงมาได้เลยค่ะ ดังนั้นในข้อนี้ 20 บวก 7 เท่ากับ 27 นะคะ ค่ะคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูอีกนะคะข้อนี้นะเด็กๆเรามาดูกันนะคะ เอ๊ะกรอบสีเขียวไม่มีตัวอะไรนะตัวตั้งใช่ไหมคะกรอบสีเขียว ข้างล่างสีชมพู มีอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องเอาตัวบวกนะคะเราไปดูที่ตัวตั้งกรอบสีเขียวค่ะ คุณครูจะหมุนแล้วนะ ดูตรงลูกศรตรงนี้ไว้นะคะเด็กๆ โอ้คุณครูได้เลขอะไรเอ่ยเลข 90 นะคะ 90 คือเลขอะไรกับเลขอะไรนะคือเลข 9 กับเลข 0 นั่นเองค่ะ ตัวข้างล่างสีชมพูตัวบวกเรามีแล้วดังนั้นเราไม่ต้องไปหมุนนะคะ โอเคเรามาดูกันที่หลักหน่วยกันก่อนค่ะ หลักหน่วย0บวก6 0มีค่าไหมคะ0ไม่มีค่า ดังนั้นก็จะมีแค่6นะคะในหลักหน่วย เรามาช่วยคุณครูนับสิคะ 1 2 3 4 5 6 0บวก6เท่ากับ6นะคะ ก็จะใส่เลข6ไปเลยแบบนี้ค่ะ บวกหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็จะต้องไปดูที่หลัก10ค่ะ หลัก10เหมือนกับข้อที่แล้วเลย9บวก มีตัวเลขไหม ไม่มี ดังนั้นเราจะเอาลูกปัดมากี่ลูกนะ9ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ดังนั้น9บวกไม่มีเลขก็เท่ากับ9นั่นเองค่ะ ดังนั้นในข้อนี้ 90 บวก 6 เท่ากับ 96 ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้คุณครูนาโอมิก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ